เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถยนต์ Nissan Kicks e-Power ลองมาดูกันครับว่ามีอะไรที่เราอยากจะพูดถึงมันกันบ้าง ติดตามมาชมได้ครับ ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี้เป็นรถยนต์ Nissan Kicks e-Power Star Edition นะครับ Nissan Kicks e-Power นั้นเป็นรถที่ คุ้นชื่อคุ้นหูกันมานาน นะครับ เป็นรถที่ ถูกนิยามให้เป็น รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าเป็น อี วี เป็น Electric Power Steering อ๋อบางคนก็สงสัยว่าเป็น อี วี แล้วทำไมยังมีเครื่องยนต์ ทำไมยังต้องเติมน้ำมัน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันดีกว่า นะครับ รถยนต์ Nissan Kicks คันนี้มีเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินรหัส เอช อาร์ สิบสอง ดี อี เป็นเครื่องยนต์เบนซินสามสูบแถวเรียง ความกว้างกระบอกสูบ เจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร ระยะชัก แปดสิบสามจุดหก มิลลิเมตร ความจุจริงๆก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ก็คือเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร แบบที่เรียกกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มีแรงอัดในกระบอกสูบ สิบสองจุดศูนย์ ต่อหนึ่ง ให้กำลัง เจ็ดสิบเก้า แรงม้าเมื่อทำงาน หกพัน รอบต่อนาที มีแรงบิด หนึ่งร้อยสาม นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที เครื่องยนต์ตัวนี้ไม่ได้เอามาขับเคลื่อน แต่เอามาผลิตกระแสไฟ เพื่อป้อนไปที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ hour นะครับ ก็คือ สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ชั่วโมง เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ สี่ โมดูล เก้าสิบหก เซลล์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนลูกนี้ก็จะจ่ายพลังไฟฟ้าไปที่มอเตอร์ รหัส อี เอ็ม สี่เจ็ด เอ ซี สาม เป็น Synchronous Motor แล้วก็ขับเคลื่อนโดยผ่าน Single Speed Gear Reduction นะครับ ก็พูดง่ายๆว่า เครื่องยนต์เอามาผลิตกระแสไฟฟ้า ส่งไปที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน จากนั้นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจึงส่งผ่านไปที่มอเตอร์ แล้วก็เกียร์แบบ Single Speed Gear Reduction คือพูดง่ายๆขับเคลื่อนแบบรถไฟฟ้าแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ไม่ต้องไปจอดเสียบชาร์จ ไม่ต้องไปกังวลว่าเดินทางไกล เอ๊ะ มันจะจองคิวชาร์จได้ไหม จะเสียเวลาชาร์จนานไหมนะครับ เพราะมีเครื่องผลิตกระแสไฟติดรถไปแล้ว ว่าอย่างนี้ดีกว่า ในส่วนของระบบไฟฟ้าที่ว่าเนี่ยมีกำลัง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า เมื่อทำงานที่ สามพันสี่ร้อย รอบจนถึง เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด รอบต่อนาที ส่วนแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อันนี้แน่นอนว่าตั้งแต่รอบที่หนึ่งไปจนถึง สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เพราะว่า มอเตอร์ไฟฟ้านั้นเนี่ย แรงบิดสูงสุดมันจะมาตั้งแต่เริ่มทำงาน บางคนบอกตั้งแต่รอบศูนย์บางคนบอกต้องศูนย์มันยังไม่ทำงานรอบหนึ่ง เอาว่าตั้งแต่เริ่มทำงานปุ๊บก็จะมีแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรทันทีนะครับ โหมดการขับขี่ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกัน สี่ โหมดครับ คือ Eco Normal Sport แล้วก็ อี วี ก็คือไฟฟ้าล้วน ตอนนั้นเครื่องยนต์ก็จะดับลงไป ไฟฟ้าพอแล้วมากเพียงพอก็ดับลงไปก็เป็น อี วี ล้วนๆนะ ยางติดรถก็เป็นขนาด สองศูนย์ห้า ซีรีส์ ห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ภายในก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบ piano black นะครับ แซมด้วยสีต่างๆนะจอมาตรวัดเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว จอเครื่องเสียงตรงนี้เป็นขนาด แปด นิ้ว พร้อมด้วยลำโพง หก ตัวด้วยกันนะ รถคันนี้ก็มีระบบควบคุมความเร็วเดินทางคงที่ตามสไตล์รถสมัยนี้แหละ คือมี Cruise Control เข้ามาช่วย แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay เชื่อมต่อ Android Auto ได้นะครับ ระบบความปลอดภัยมีถุงลมอยู่ หก ลูกด้วยกัน แล้วก็มีระบบที่เกี่ยวข้องกับระบบเบรกมี เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ เข้ามาช่วย เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะครับ เป็น อี พี บี Electric Parking Brake มีระบบ Auto Hold เข้ามาช่วยนะครับ มีระบบช่วยในขณะขึ้นทางลาดชัน หรือว่า เอช เอส เอ Hill Start Assist เข้ามา อันนี้ก็ว่าโดยคร่าวๆ ภายในเป็นสีดำทั้งดำด้านดำเงา ที่แผงแดชบอร์ดด้านหน้านี่เป็นสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีเทาให้มันดูขรึมๆดูทรงภูมิรู้หน่อย เพราะนี่เป็น Limited Edition นะครับ ผลิตมาแค่ สามร้อย คัน นิสสันเขาบอกว่า Star Edition เนี่ย ถ้าคุณซื้อไปคุณก็เป็นแค่หนึ่งใน สามร้อย คนของประเทศไทยเท่านั้นไม่ได้ผลิตเยอะแยะนะ ก็ว่ากันไปครับ มาว่ากันถึงเรื่องการขับอย่างที่บอกพอขับด้วยอารมณ์รถไฟฟ้า แตะคันเร่งปุ๊บมันไปพรวดเลยครับนะ แรงบิดมันมาตั้งแต่เริ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าผลีผลามนะครับ ถ้าจะพูดเอาเฉพาะ feeling เอาเฉพาะความรู้สึก ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีอัตราเร่งทันอกทันใจ เร่งปรูดขึ้นมาแน่นอน นะก็คอยดูแผงหน้าปัดมาด้วยแบตเตอรี่เป็นยังไงอะไร ถ้ายิ่งอยู่ในโหมด อี วี มันก็ยิ่งเงียบเข้าไปอีกนะครับ นะ ก็เป็นรถที่ พอมีแบตเตอรี่ขึ้นมาว่าแม้ว่าแบตเตอรี่จะลูกไม่จำเป็นต้องใหญ่มากมายนัก เพราะว่ามีมีเครื่องผลิตกระแสไฟติดรถมาแล้วนะครับ แต่น้ำหนักแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ทำให้ ช่วงล่างนะครับทำให้ suspension ระบบซึมซับแรงสะเทือนเนี่ยมันดูกระด้างนิดๆนะในความกระด้างนิดๆนั้นน่ะมันทำให้มีน้ำหนัก อยู่ที่จุดศูนย์ถ่วงต่ำก็เลยทำให้การทรงตัวดูดีขึ้นก็แลกกันครับกับความรู้สึกกระด้างหน่อยๆกับการทรงตัวที่ ดีขึ้นเสียอย่างเดียวน้ำหนักพวงมาลัยเบาไปนิดหนึ่งอันนี้อันนี้ติหน่อย นะครับ รถที่การทรงตัวดีๆแบบนี้อัตราเร่งใน feeling หรือว่าในอารมณ์รถไฟฟ้าแบบนี้ น้ำหนักพวงมาลัยมันควรจะหนืดและหน่วง เพื่อสร้างความมั่นใจมากกว่านี้ แต่โดยรวมถือว่าเป็นรถที่ขับดีครับโดยเฉพาะยิ่งการขับในเมืองนะครับคล่องตัวดี เป็นรถที่ขนาดตัวถังไม่ใหญ่มากนัก ที่สำคัญคือ ฝากระโปรงท้ายครับช่องเก็บของใหญ่มากใส่ถุงก๊อฟได้เลยสองใบสามใบนะ ถ้ามันแน่นก็ปรับพนักพิงเบาะพับราบมันได้อีกจะพับหมดเลยหรือจะพับพับหกสิบ สี่สิบได้ทั้งนั้น เป็นรถเล็กที่ มีพื้นที่สำหรับบรรทุกของได้เยอะ แล้วก็ถ้าหากจะเดินทางไกลก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องไปรอคิวชาร์จไฟกับใคร เสียบหัวเติมน้ำมันไปต่อได้อีกยาวไกลประหยัดน้ำมันเพราะเครื่องยนต์ทำงานเพียงแค่ ผลิตกระแสไฟเท่านั้น ได้น้ำหนักพวงมาลัยแน่นๆ firm ๆอีกสักนิดหนึ่งแล้วก็ น่าใช้มากทีเดียวแต่เอาเถอะ ขนาดนี้ แลกกับราคาเขามีให้เลือกอยู่ สี่ห้า รุ่น ถ้ารวมรุ่น Limited Edition คือ Star Edition นี้ด้วยก็ห้ารุ่นถ้าไม่รวม ก็สี่รุ่นที่จำหน่ายทั่วไปราคาก็เริ่มตั้งแต่ เจ็ดแสน กว่าๆไปลองดูครับ Nissan Kicks e-Power นั้นเข้าสู่ตลาดประเทศไทยเรานานพอสมควร แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงว่าตกลงเป็นรถไฟฟ้าหรือเป็นรถไฮบริดมันเป็นอย่างไรกันแน่นะครับก็ถกเถียงกันเอาละเดี๋ยวค่อยว่ากัน Nissan Kicks e-Power ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษเป็น Star Edition เขาบอกว่าทำออกมาแค่สามร้อยคันเท่านั้น ราคาก็ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งจริงๆ Nissan Kicks e-Power ถ้าไม่นับรวมรุ่น Star Edition ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนะครับเขาจำหน่ายอยู่สี่รุ่น ราคาก็ตั้งแต่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทไปจนถึง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับก็เลือกกันเอาอันนี้เป็นรุ่นเป็นรุ่น Limited Edition ว่าอย่างนั้นดีกว่า กระจังหน้าก็เป็น V-Motion นะครับ ตามสไตล์ของนิสสันเป็นสีดำ คิ้วกันชนหน้าก็สีดำนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวที่เป็น Star Edition เนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัวหนังสือบอกเอาไว้ด้านข้างด้วยนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเป็นรุ่นพิเศษ ไฟหน้าไฟ Daytime Running ไฟหรี่ไฟท้ายทั้งหลายเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ กระจกมองข้างนี่พับอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถนะครับ ทีนี้ก็มาว่ากันถึงเรื่องของ Kicks e-Power e-Power เนี่ย มันเป็นคำจำกัดความที่คนส่วนใหญ่บอกเป็นรถไฟฟ้า สำหรับผมนะครับ มันจะเป็นรถไฟฟ้าที่ยังมีเครื่องยนต์ต้องเติมน้ำมันก็ได้ จะเป็นรถเครื่องยนต์เติมน้ำมัน ที่ปฏิบัติการแบบรถไฟฟ้า หรือว่าขับเคลื่อนแบบรถไฟฟ้าก็ว่าได้ แต่ไม่ใช่ไฮบริดแน่นอน เพราะมันไม่ได้ทำงานผสมผสาน ถ้าจะพูดแบบชาวบ้าน เดี๋ยวเจ้าของสินค้าก็จะบอกแหมไปด้อยค่าเขาจริงๆก็คือรถไฟฟ้าที่มีเครื่องปั่นไฟในตัว รถไฟฟ้าที่ไม่ต้องไปเสียเวลาจอดรอคิวชาร์จไฟกับใครเขา แค่นั้นเอง นะครับ แต่ได้อารมณ์การขับขี่แบบรถไฟฟ้าอย่างที่ผมเล่ามาเมื่อตะกี้ในตอนขับ คุณอยากได้อารมณ์อย่างนั้น หรือคุณมีความรู้สึกกับรถแบบนี้อย่างไร ไปลองขับดูครับ ชอบหรือไม่ชอบ ลองเอง ถามตัวเอง ตอบตัวเองเอาครับ